สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม มื้อนี้นะครับ ตื่นยามมื้อเช้ามาเนาะครับ เห็นผักคะน้าแล้วเนาะครับ ว่าสิปาดเอาไปเฮ็ดกินก่อนครับ นี่ครับผม ปาดเอาไปเฮ็ดกินนะครับเนาะ นี่ครับผม นะครับ มื้อนี้มาปาดผักครับผม ปาดผักเอาไปเฮ็ดกินครับ เดี๋ยวเอาไปผัดเนาะครับ เอาไปผัด นี่ครับผม ด้านนี้อีกครับ เดี๋ยวเอาไปผัดกินก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมีแมงมากินเบิดก่อนครับผม เราต้องเอาไปกินก่อน <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปกินก่อนนะครับ ถ้าช้าเดี๋ยวแมงเขามากินเบิดก่อนครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับเพื่อนๆ ซ้ำหนึ่งครับบัดนี้ นี่ครับ ได้แล้วครับ ซ้ำหนึ่ง หลังจากนี้เราก็สิมารดน้ำเขานะครับ บัดนี้เขาก็สิป่งยอดขึ้นมาใหม่ ให้เราเก็บกินอีกนะครับผม รดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มสารอาหารให้กับเขานะครับ นี่ครับผมเพื่อน นี่ครับ เรามารดน้ำให้เขานะครับ เพิ่มสารอาหารให้กับเขา ครับ อันนี้ก็คือ ต่อยอดให้เขาเนาะครับ บัดนี้ เอาจัก 3 ช้อนเนาะครับ รดน้ำให้เขาเพิ่มความชุ่มชื้น เขย่าหน่อย จักหน่อยหนึ่งนะครับ เขย่าหน่อยหนึ่งนะครับ ครับผม รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ รดน้ำให้ชุ่มเลย นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อยก่อนนะครับ ยอดนี่ครับ เอาอีกก่อน นี่ครับผม เดี๋ยวไปตักน้ำมาอีกก่อนครับ รดน้ำเขาให้ทั่ว บัดนี้เราก็สิมาเติมน้ำ เติมสารอาหารให้กับเขาจักหน่อยเนาะครับ หลังที่เราเก็บกินเนาะครับเพื่อนๆ อีกจักช้อนก่อนนะครับ นี่ครับผม เอาเขย่าก่อนครับผม นิดนึงนะครับ เขย่า รดน้ำให้ชุ่มเลยเนาะครับ รดน้ำผักหอมนำครับ ครับผม วันนี้เราก็สิมารดน้ำให้กับ ต้นกล้วยของเราเนาะครับผม นี่ครับ ปลูกผักไว้นำ รดน้ำต้นกล้วยไปนำเนาะครับผม ปลูกทีเดียวเนาะครับ เราสิได้กินสองอย่างสามอย่างเนาะครับผม รดน้ำให้ต้นกล้วย แล้วเราก็ยังได้มีผักกินเนาะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตักน้ำอยู่ก่อนครับ เพิ่มสารอาหารให้กับเขาอีกจักหน่อยนะครับ
เอามารองเท้า
เดี๋ยวเรามาเติมสารอาหารให้กับเขาก่อนนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เติมสารอาหารให้กับเขาจักหน่อยก่อน เราก็รดน้ำให้เขานะครับ รดน้ำให้กับผักของเรา พืชผักของเรา ยามมื้อเช้าเนาะครับ รดน้ำให้เขา ให้ชุ่มเลยนะครับเนี่ย รดน้ำให้เปียกชุ่มเลยครับ รดน้ำยามมื้อเช้านะครับ เติมสารอาหารให้กับต้นกล้วยของเรา ให้กับผักของเรานะครับ รดน้ำให้เขา นี่ครับผม ได้แล้วครับบัดนี้ ไปเฮาบัดนี้ เอาไปเฮ็ดกินเด้อครับบัดนี้